คุณผู้ชมคะหลังจากเมื่อวานนี้เจ๊ได้เสนอทุกอิริยาบถและลมหายใจของวันใหม่ไปแล้วในวันนี้บรรดาแฟนคลับของวันใหม่ก็เรียกร้องมาว่าจะเอาอีกจะเอาอีกจะเอาอีกจัดไปให้สบายใจกันเลยค่ะ วันนี้เจ๊ก็ขอเริ่มต้นจากการถ่ายทำรายการตีท้ายครัวโดยก่อนจะถ่ายทำนั้นวันใหม่ได้แสดงอาการตื่นเต้นออกมาเล็กๆน้อยๆ
ทางนี้ดีกว่ายังไม่ถอดรองเท้าทางนี้ทางนี้ฮะฮะอะไรนะ ไปเร็วไปเร็วไป เนี่ยเหรอ
อีอีร้อย
อุ้ยตายตายนี่ขนาดตื่นเต้นเล็กน้อยอาการยังขนาดนี้ ถ้าตื่นเต้นมากวันใหม่จะไม่พังบ้านกันเลยล่ะคะโลก คุณผู้ชมคะแม้ว่าก่อนถ่ายทำรายการวันใหม่ เอะอาอาจจะดูซุกซนไปบ้าง แต่คงเป็นเพราะความตื่นเต้นหากแต่เมื่อถึงเวลาถ่ายทำรายการจริงๆวันใหม่ก็สามารถสงบนิ่งได้เป็นอย่างดี
ใช่
ส่วนใหญ่คือ
เอาไปไหนก็ฝากให้พี่เลย
เออดีใส่กันหน่อยเป็นยังไงบ้างแล้วสนิทกันไหมเนี่ยหรือว่าแอบตีกันไหมเนี่ย
ไปก่อนแล้วเดี๋ยวมาใหม่เดี๋ยวพาไป
ผู้ชายเข้ามาแบบเดี๋ยวไม่ให้อุ้ม
เขาเรียกเขาเรียกว่าไงตะกี้
เอาเอาเหรอ
เอาไง
นี่
หมีนี่
น้อยใจไหมเนี่ยเคยเป็นน้อง
ตายตายให้หลอกล่อด้วยขนมกันแล้วให้ตุ๊กตากันแล้ว ก็ไม่ได้ช่วยวันใหม่อยู่นิ่งได้เลย เอะ วันใหม่คะ เจ๊ไหว้ล่ะคะ ช่วยนั่งนิ่งๆสักวินาทีได้ไหมคะลูก
เด็กเกิดเป็นเด็กก็ซนอย่างเงี้ยซนยิ่งซนยิ่งซนยิ่งดีไม่ซนอย่างนี้ก็ไม่ใช่เด็ก
คุณผู้ชมคะ นอกจากการซุกซนไปทั่วบ้านแล้วอีกหนึ่งกิจกรรมที่วันใหม่แสนจะโปรดปรานก็คือ
มาม่วงเรื่องใหญ่ด้วย
การกิน
ยี่สอง
กิน
ของแม่ของอ้วนแม่ให้น้องจิ้มแบบนี้นะ
กิน กิน แล้วก็กิน เอะวันใหม่คะ กำลังอยู่ในช่วงเพิ่มน้ำหนักเหรอคะวันใหม่ไอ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  คุณผู้ชมคะ อีกสิ่งหนึ่งซึ่งวันใหม่นั้นชื่นชอบไม่แพ้การกิน ก็คือการแต่งหน้า
ทาปาก อ่าใจเย็นๆใจเย็น โอเคสวยแล้ว สวยแล้วอีกเหรอ แป้งแป้ง แป้งแป้งอีก
โอเค
ใช่ไหม
ได้ปะผู้ชายได้ปะ เอาด้วยเหรอ โอ้โหให้มาอ้าวจุ๊บใส่กล้องเลย จู๊
โอ้ย เมาส์อุ้ยเอ้ยอันนี้มันกินไม่ได้
แอะ แต่เจ๊ว่า วันใหม่ก็ยังดูรักการกินมากกว่าการแต่งหน้าอยู่ดีแหละค่ะเลิก
เด็กเกิดเป็นเด็กต้องกินต้องใช้กินเอากินเอากินเข้าไปไม่กินไม่ใช่ก็ไม่ใช่เด็ก